ใครวะ ไปสืบมา ได้ครับ เมนูโปรดคุณนานี้ ลดราคาด้วย
เฮ้ยมึง ออเดอร์ผิดอีกแล้วว่ะ วันนี้มึงเป็นไรเนี่ย
เฮ้ย โทษทีว่ะ ช่วงนี้กูมีเรื่องให้คิดเยอะ
เอองั้นก็ รีบทำให้กูใหม่หน่อยแล้วกัน กูไปดูหน้าร้านก่อน
เออเดี๋ยวกูทำใหม่ให้
นี่ครับ ของนาย ขอบคุณครับนาย อืม อร่อย